ทีนี้ต่อมาในมาตราที่4นะครับ มาตราที่4เนี่ยพระราชบัญญัตินี้มิให้ใช้บังคับกับ หน่วยงานใดบ้าง นะครับก็คือเขา ไม่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัตินี้นะครับไม่ให้ใช้บังคับกับหน่วยงานต่างๆเหล่านี้ สำหรับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 นะครับก็ได้แก่วงเล็บ1รัฐสภาและคณะรัฐมนตรี วงเล็บ2องค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ วงเล็บ3การพิจารณาของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในงานทางนโยบายโดยตรง วงเล็บ4การพิจารณาพิพากษาคดีของศาล และการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการพิจารณาคดีการบังคับคดีและการวางทรัพย์ วงเล็บ5การพิจารณาวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์และการสั่งการตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา วงเล็บ6การดำเนินงานเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศ วงเล็บ7การดำเนินงานเกี่ยวกับราชการทหารหรือเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ทางยุทธการร่วมกับทหารในการป้องกันรักษาความมั่นคงทางราชอาณาจักรจากภัยคุกคามทั้งภายนอกและภายในประเทศ วงเล็บ8การดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญาวงเล็บ9การดำเนินกิจการขององค์การทางศาสนานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ9หน่วยงานองค์กรเหล่านี้นะครับไม่ได้อยู่ในบังคับตามพระราชบัญญัตินี้นะครับก็คือไม่ได้ใช้บังคับตามพระราชบัญญัตินี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ ในวรรคท้ายนะครับการยกเว้นไม่ให้นำบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้มาใช้บังคับแก่การดำเนินกิจการใดหรือกับหน่วยงานใดนอกจากที่กำหนดเอาไว้ในวรรคหนึ่งนี้นะครับให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามข้อเสนอของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการกำหนดหน่วยงานต่างๆเพิ่มขึ้นอีกนะครับว่าไม่ได้นำบทบัญญัติตรงนี้มาบังคับใช้เนี่ยจะต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ